สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันเสาร์ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายปีนะคะ ปี 2564 ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนเลยนะคะ เป็นดวง general reading ดวงทั่วไปนะคะ ทุกอย่างนะคะ ดูแบบละเอียดประจำปี 2564 นะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะ จัดไพ่เยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นไพ่ไม่ใช่สิ <laughs> เป็นคลิปรายปีนะคะ หลายสำรับหน่อย วันเสาร์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเรา ทำคลิปออกไปแล้วนะ แต่อันนี้จะเป็นคลิปของปี 64 นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาววันเสาร์นะคะ ในปี 2564 ที่จะถึงนี้นะ ใหญ่ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามคลิปรายเดือนของพวกเรา น่ารักกันทุกคนเลยนะ ขอ เปิดไพ่ก่อนนะคะ ชาววันเสาร์นี้เป็นคนที่ พูดไปบ่อยแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเผื่อคนที่เข้ามาใหม่เนาะเป็นคนที่เหมือนจิตใจกล้าหาญน่ะตรงไปตรงมาบางครั้งเหมือนขวานผ่าซากนะคะพูดจาแบบ คิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นแต่เป็นคนที่จริงใจนะคะน่าคบถ้าคบใครแล้วเขาจะแบบว่าถ้าคบใครเขาจะให้ใจอ่ะถ้าใครที่แบบว่าสนิทหรือว่าเขาแฮงด้วยแล้วเขาจะให้ใจแล้วแบบเต็มที่นะคะรักใครรักจริงไปอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็เป็นคนที่มุทะลุหัวร้อนนิดนึงนะคะอาจจะมีปัญหาได้ นะ แต่ส่วนใหญ่ชาววันเสาร์ไม่ค่อยจะสนิทกับญาติพี่น้องของตัวเองสักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ใช่ไม่ใช่บอกด้วยนะคะ โอเค แต่วันเสาร์เป็นคนที่จิตใจดีน่ารักนะคะน่าคบหาเชื่อถือได้เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคนที่เขาไว้ใจจริงใจอย่างเงี้ย โอเคนะเดี๋ยวหมอโบขอเปิดไพ่นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ปี64นะขอให้ไพ่ ออกมาดีๆนะคะ ตื่นเต้นแทนจังเลยมันเป็นคลิปทั้งปีเลยอะนะคะ แต่ยังไงก็ทำรายเดือนให้อยู่แล้วแหละนะไม่ต้องห่วง อันนี้รวมว้ายได้ The Sun เลยค่ะ The Sun มาค่ะ Devil มา Four of View Hierophant Nine of Swords Nine of Cups ว้าว ไพ่สำหรับนี้ไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่นะ แต่ก็สวยนะคะ โอ้โห <coughs> 10ถ้วยค่ะ ใครจะแต่งงานเนี่ย ปี64บางท่านนะคะ บางท่านบางคู่จะแต่งงานนะ แต่ที่โดดเด่นคุณจะมีคนเข้ามา คนโสด ขออีก3ใบนะคะ ว้าว ไพ่ประจำตัวได้ The Sun นะคะ เลิศจังเลยอ่ะ ได้ The Sun เข้ามา The Sun 4คทา แล้วก็10ถ้วยเป็นไพ่แห่งการแต่งงานนะคะ ยินดีด้วยนะ ถ้าใครจะแต่งงานในปี64นะคะ ถึงเวลาความรักของเราสุกงอม หรือว่ามาถึงจุดที่สิ้นสุดด้วยกัน ลงเอยด้วยกันแต่งงาน 10ถ้วย The Sun 4คทา โอ้โห Test Five of Wands Two of Wands Progress Two of Pentacles นะคะ มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ 1ใบ Courage อันนี้เป็นพระศิวเทพนะ เดี๋ยวนะคะ หมอบัวเปิดไพ่เยอะก็เลย โต๊ะเต็มไปด้วยกองไพ่ทั้งนั้นเลย ว้าว วันเสาร์นะคะ ไม่ว้าวจะได้ยังไงล่ะ คือไพ่ประจำตัวในปีนี้คือ The Sun นะคะ ปี64คุณได้ The Sun น่ะ คิดดูซิ น่าเฉลิมฉลองมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ วันเสาร์มองว่าปัญหาที่เราเจอในชีวิตมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายสักเท่าไหร่ นะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเงินการแบบมีภาระเยอะเกี่ยวกับครอบครัวหรือตัวเราเองจะต้องเป็นคนที่เป็น เขาเรียกอะไรอะแบกภาระความรับผิดชอบไว้เยอะนะคะ บางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับ หนี้สิน การใช้เงินผิดประเภทหนี้สินหรือว่า คือถูกทอดทิ้งอ่ะเหมือนบางครั้งรู้สึกถูกทอดทิ้งต้องทำอะไรโหดๆไม่ใช่โหดๆต้องทำอะไรหนักๆด้วยตัวของตัวเองคนเดียวหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นเหมือนแบบ เราไปทำอะไรที่มันผิดพลาดมานะคะแต่เราจะไม่แบบรอคอยความช่วยเหลือ คุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนมุทะลุอ่ะบางทีอ่ะนะอดีตที่ผ่านมามุทะลุต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตแต่วันเสาร์คุณเป็นคนที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีดีปกปักรักษาคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ การไฟของคุณการต่อสู้การฝ่าฟันบางครั้งเราขาดการวางแผนหรือบางทีอารมณ์เราอะนะคะอารมณ์เราอีโก้เรามันแบบพาไปอะอย่างเงี้ยแต่เรามีบางครั้งเราก็มีแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชโลมใจเราบ้างหรือว่าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะนะคะอีกอย่างหนึ่งเหมือนเจ้าที่ดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไกเดียนของคุณนะดีอะนะคะ เขาเรียกอะไรล่ะเทวดาประจำตัวของเราก็ได้นะคะปกปักรักษาเราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเจ้าที่ที่บ้านดีมากๆนะคะ แต่ก็มีบางอย่างนะคะมีบางอย่างมันหมอโบเห็นแบบ energy ของ Devil บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ นะต้องระวังดีๆนะปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การทำงานหนัก หรือว่าบางคนอาจจะมีการต้องใช้ยาหรือว่าบางคนอาจจะ มีปัญหาที่สะสมมานานนะคะที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะเกี่ยวกับสุขภาพหรือภาระหนี้สินนะคะ ทีนี้เรามาดูคือไพ่ประจำตัวเป็น The Sun น่ะThe Sun มากับ The Hierophant เป็นปาฏิหาริย์ นะคะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่โดดเด่นหมอโบมองเห็นในลักษณะของบ้านนะคะบ้านการแต่งงานบางคนอาจจะมีการแต่งงานบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านหรือว่า ได้ข่าวดีเกี่ยวกับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งงานใหม่บ้านใหม่หรือที่อยู่ใหม่ก็ได้อะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า energy ของคุณในปี64เลยนะสิ่งที่มันเด่นสำหรับตัวเองคือ The Sun น่ะ The Sun หมอบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของ Major Arcana นะคะ ต้องขอโทษนะคะเสียง ยังไม่โอเคนะ ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ The Sun หมายเลข19นะคะเป็นไพ่แห่งการแบบบางคนนะคะอาจจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะหรือว่ากำเนิดไอเดียอะไรบางอย่างอยากจะทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณมีเกณฑ์กำเนิดธุรกิจไอเดียหรือสิ่งที่คุณจะทำมันจะนำมาซึ่งความร่ำรวยชื่อเสียงนะคะความหวังในอนาคตของปี64ของคุณจะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบ แต่งงานแล้วมีบุตรอย่างเงี้ยนะคะให้กำเนิดสิ่งใหม่ๆหรือเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ The Sun เป็นไพ่แห่งการมีบุตรได้นะคะการให้กำเนิดสิ่งที่มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณจะเห็นว่าในนี้ก็มีเด็ก มีเด็กอยู่เหมือนกันมันเป็น Circle of Life อะนะ ทีนี้ข่าวดีนะคะ ข่าวดีในปี64ของคุณเนี้ย จะเป็นเกี่ยวกับบุตรบริวารจะเป็นเกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนดิสนีย์เป็นเหมือนโชคลาภเข้ามานะเป็นปีที่มีโชคลาภหรือว่าเป็นปีที่ The Sun มันเป็น energy ที่ดีอะนะคะคือความสว่างความสดใส energy ของ positive outlook นะคะดังนั้นใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ อนาคตที่สดใสในปี64เนี่ยรอคอยคุณอยู่ทั้งปีเลยนะคะสิ่งที่กำลังทำอยู่จะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับบุตรก็ตามนะคะหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะคะการศึกษาหาความรู้หรือว่าการเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นงานใหม่หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะอย่างที่บอกไปอ่ะเจ็บป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับ โรคภูมิแพ้หรือว่าอวัยวะต่างๆนานาที่คุณสะสมมาคุณจะหายคุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจะพบแพทย์ที่ดีมารักษาจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำโครงการใดๆอยู่ก็ตามเนี่ยนะคะในปี64คุณจะบรรลุเป้าหมายนะคะคุณจะบรรลุ จะสำเร็จลุล่วงตามความคาดหวังได้นะคะการเดินทางก็จะสำเร็จความรักก็จะได้พบกับมิตรภาพที่ดีงานคือการแต่งงานนั่นเองบางคนอาจจะได้แต่งงานนะคะในปี64นะอาจจะพบกับความรักที่ดีงามก็ได้ถ้าคุณแบบโสดอยู่คุณจะได้เจอใครสักคนที่เข้ามาที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นสามารถที่จะเป็น real relationship หรือว่ามีความมั่นคงคบกันได้นานก็ได้นะ นะคะคือเป็นไพ่ที่ดีมากๆ The Sun แต่สิ่งที่หมอโวว่าคุณควรระวังที่สุดเลยนะในปี64คืออารมณ์อีโก้ของเราหรือระวังเกี่ยวกับคนที่ไม่ดีคอยจะเข้ามาสวมไม่ต้องบอกว่าไม่ได้บอกให้คุณกลัวแต่หมายถึงว่าอย่าไปใช้เงินผิดประเภทระวังการถูกหลอกเกี่ยวกับการเงินนะคะความขี้สงสารหรืออะไรก็ตามระวังการถูกหลอกเกี่ยวกับการเงินหรือว่าไปลงทุนผิดประเภทสิ่งที่ควรระวังคือตรงนี้นะคะแล้วก็อันที่สองคือการทำงานหนักของคุณนะคะบางคนอาจจะเป็นช่วงที่หมุนเงินอยากจะเคลียร์เงินลงทุนอยากจะเคลียร์หนี้เก่าอยากจะหาเงินสร้างบ้านนะคะแต่หมอโบมองว่า Nine of Cups คุณจะได้รับความช่วยเหลือมีคนนำข่าวดีมามอบให้คุณนะในปี64นะคะ ความช่วยเหลือข่าวดีหรืออะไรที่มันเป็น positive outlook ที่เรารอคอยอ่ะคุณจะได้นะคะ Nine of Cups คุณจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาเขามีปีกเข้ามากับถ้วย นะคะเข้ามากับถ้วย เป็น angel นะไม่ใช่คนธรรมดาแหละเนี่ยเป็นคนที่จักรวาลส่งคนนี้มาส่งข่าวสารมานะคะ ส่งข่าวสารหรือว่าส่งแบบความช่วยเหลือมาให้คุณนะคะเป็นสัญญาณว่าเนี่ยจุดอนาคตของคุณนะคะในปี64เนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักการงานจะมีคนเข้ามาในลักษณะถ้ามีคนเข้ามานะคนโสดคนเนี้ย คนที่จะเข้ามาหาคุณเขาจะเป็นคนที่โรแมนติกมากจะมีจินตนาการสูงแล้วก็มีความเป็นศิลปินมีเสน่ห์น่าหลงใหลของเป็น เป็นฮอตมากอ่ะคนนี้จะฮอตมากนะคะเป็นคนที่ น่าหลงใหลของคนทั่วไปนะคะแล้วก็ตัวคุณเองจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานก็จะไปเกี่ยวข้องกับจินตนาการก็ได้นะความคิดสร้างสรรค์นะคะหรือ ตัวเองกำลังจะสานต่อความคิดที่จะกลั่นกรองออกมาเพื่อจะเป็นผลที่ดีในอนาคตก็ได้นะ คุณจะมีจินตนาการอะในปีนี้คุณจะ find out คุณจะเจอจินตนาการอะไรบางอย่างแต่มันขึ้น The Wish Card ในปีนี้หมอโบว่าอะไรก็ตามนะคะที่ อะไรก็ตามที่คุณทำน่ะ ในปี64 The Wish Card เกิดขึ้น The Wish Card คือความปรารถนาความมุ่งหวังอธิษฐานแรงอธิษฐานพรใดๆที่เราขอไว้มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณพรใดก็ตามจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะวันเสาร์จะมีปาฏิหาริย์นะคะ1 2 3 4 4ใบนะคะเลิศมากๆนะคะ เนี่ยไพ่ positive outlook ดีมากๆเลยนะทีนี้พาพูดถึงในลักษณะของการเงินนะการเงินคุณจะมีความมั่นคงขึ้นทั้งทางการงานโอเคแน่นอนการงานก่อนการงานนะคะคุณอาจจะบางท่านนะคะได้รับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีเงินเดือนเพิ่มก็มีนะคะมีความมั่นคงเพราะเขาเป็นสี่คทาสี่คทาเป็นเหมือนหลักสี่นะคะเสา มีความมั่นคงมี เขาเรียกอะไรมีทรัพย์สินก็ได้มีความมั่นคงก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแต่เป็นปีที่บางท่านอาจจะไปศึกษาต่อด้วยหรือว่าคุณไม่ได้แบบหยุดอยู่กับที่แหละจะเป็นปีที่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยจากการทำงานหรือว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือเราพัฒนาศักยภาพของเราหรือว่าต้องพยายามที่จะโชว์ความสามารถเต็มที่เพื่อความสำเร็จ ของปีทั้งปีเลยอะนะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะคุณมี energy ของ Three of Wands เอ้ย Three of Wands Three of Wands เป็นสิ่งที่เราหวังไว้ สิ่งใดที่คุณรอคอยคุณจะได้รับกับข่าวดีหรืออะไรใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆที่เป็นผู้คนใหม่ๆหรือการต่างประเทศหรือว่า สังคมใหม่ๆเรามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้หรือ ความสดใสที่รอคอยคุณอยู่มันจะเกิดขึ้นนะคะในปี64โอ้ปังมากเลย สองคทาก็เช่นกันนะคะสองคทาคือเป้าหมายการขยับขยายนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานการนำผลงานออกสู่สาธารณะหรือการขยับขยายธุรกิจของคุณนะคะหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ตามนะคะเกิดขึ้นแต่อย่าลืมว่ามันยังมีเจ้า5เหรียญแล้วก็5คทาบางเรื่องอาจจะมีความติดขัดเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงกดดันด้วยมันเลยทำให้เราเป็น energy ของ Devil energy ของ Devil มันบางครั้งเรารู้สึกว่ากดดันมันเหนื่อยมันยากบางทีมันยังไม่ได้หลุดสักเท่าไหร่แต่มันเป็นในลักษณะของอีโก้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่ไม่ดีไม่ได้บอกว่าคนที่มีอีโก้มันแย่ทุกคนไม่ใช่แต่อีโก้มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรา ผ่านบททดสอบผ่านบทพิสูจน์อะไรบางอย่างนะคะเหมือนเราจะต้องแบบใช้ความอดทนนะคะกับสิ่งที่จะต้องทำต้องคิดต้องตัดสินใจอุปสรรคมันก็เข้ามาบ้างแต่ก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็บอกไปแล้วสิ่งที่ควรระวังระวังการถูกหลอกหรือไปลงทุนผิดประเภทหรือเชื่อคนผิดนะคะเกี่ยวกับการเงินต้องระวังนะบางคนอาจจะเคยหมุนเงินมาแต่ไม่เป็นไรปีนี้มันจะโฟลว์นะคะหมอบอกว่า ถึงไพ่ เหรียญไม่ได้เข้ามาแต่คุณมีเดอะซันน่ะการเงินที่ยิ่งใหญ่โชคลาภนะคะจะดีแล้วก็ความมั่นคงทางด้าน ฐานะเกี่ยวกับครอบครัวก็จะดีนะคะทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ อันนี้หมายเลข8นะคะถ้าเป็น Major Arcana ก็จะเป็น Energy ของ Strength นะคะมาดู เป็นไพ่ที่แสดงเกี่ยวกับความกล้าหาญนะคะ พระศิวะนาฏราช ความกล้าหาญพลังกายแล้วก็ใจที่แข็งแกร่งนะคะไพ่ใบนี้ ถ้าการศึกษาประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับ ใครที่ศึกษาในปีนี้นะคะจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าการงานแน่นอนคุณมีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนโยกย้ายแผนกหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระบบแผนกงานนะคะหรือว่ามีหน้าที่ให้ต้องรับผิดชอบระดับสูงขึ้นไป นะคะคือต้องพยายามที่จะใส่ความรับผิดชอบของตัวเองหรือว่า ไม่ใช่บอกว่าให้ต้องพยายามนะ รักษาระดับศักยภาพของตัวเองอะหรือว่า เป็นช่วงที่เราจะต้องโชว์ผลงานโชว์ศักยภาพของตัวเองนะคะในปี64นะ การเงินจะเป็นปีที่มีความมั่นคงมากๆนะสี่คทามานะคะบางคนเคยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาก่อนนะหนี้สินเยอะพลุงพลังแต่ปีนี้จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะแต่เป็นปีที่เราจะต้องปรับตัว มีการปรับตัวอาจจะมีเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยด้วยนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ การเงินจะมีฐานะที่มั่นคงนะคะ พระศิวะเทพบอกแล้วก็ความรัก นะคะถ้าใครที่เข้ามานะคะจะเป็นรักที่ซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบไม่ทอดทิ้ง แต่ว่าอย่าลืมว่าเรามีเจ้าปีศาจเดวิลความเอาแต่ใจมีอีโก้นะคะหรือว่าบางครั้งเราต้องลดทิฐิเกี่ยวกับความรักลงไปบ้าง ลดทิฐิเกี่ยวกับอารมณ์ของเรากับคนรักของเราด้วยนะคะบางทีนะให้ระวังความก้าวร้าวแนะนำว่า ความรักนะคะเป็นความรักที่จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเกรงใจกันซะมากกว่านะคะเนาะอย่าใช้อารมณ์ใส่กัน ใครที่เจ็บป่วยนะในด้านสุขภาพคุณจะหายนะคะคุณจะหายทุเลาบรรเทาลงนะคะ มีอะไรอีกที่ควรระวังไหมก็ไม่มีแล้วนะสิ่งที่ควรระวังอ่ะอย่าใช้ร่างกายหักโหมมากเกินไป นะคะ ในปี ทีนี้หมอโบจะเปิดไพ่ Heart Oracle ให้นะคะ วันเสาร์คลิปยาวนะเนี่ย แต่เห็น The Sun มาก็ดีใจแทนน่ะนะคะ มีปาฏิหาริย์มีโชคลาภ ต้องบอกว่า ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับทุกคนไหม มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีศรัทธาแค่ไหน อย่าลืมนะว่าศรัทธาที่แน่วแน่นำพามาซึ่งปาฏิหาริย์นะคะ ไม่ว่าเรื่องใดในชีวิตเราก็ตามน่ะ นะคะ มันก็แบบโหปาฏิหาริย์มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้ทุกวันหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ ความดีของเราความศรัทธาของเรามันจะนำพามาเองนะคะ ขอไพ่ Heart Oracle หน่อย ส่วนใหญ่จะคุณจะพัฒนาตัวเองนะคะ ในปี 64 ในเรื่องของความรู้ความสามารถ การได้เรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติม Heart จักระค่ะ ทำไมหมอโบเปิดไพ่จักระ มันขึ้นมาใน Heart Oracle อะค่ะ แล้วมันก็สำคัญที่จะต้องพูดด้วย ถ้าเขาเกิดขึ้นมา ในการอ่านไพ่ของคุณวิดีโอของคุณหมอโบก็ต้องพูด เพราะว่าเขาอยากจะสื่ออะไรนะคะ แล้วก็ Master เป็นช่วงที่เราจะ ไปถึงจุดที่มันสูงขึ้นในเรื่องตำแหน่งงานการศึกษาระดับสูงนะคะ ในปีนี้ ดูสิ การเป็นผู้นำ leadership หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เด่นจะเป็นในเรื่องของการศึกษาต่อหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ก็บวกกับการพัฒนาศักยภาพตนเองอยู่เสมอ โอเค Heart จักระมาบอกอะไรนะคะ Heart จักระเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับ คุณอาจจะพยายามที่จะเปิดจักระนี้อยู่ หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณถูกเปิดแล้วหรือถูกทำความสะอาด แต่ว่าภายในปี 64 อาจจะเป็นช่วงเดือนไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาหรือวิธีเช็คจักระของคุณคุณจะอาจจะเปิดจักระนี้ หรือว่าทำความสะอาดจักระนี้ แล้วมันจะทำให้ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้บรรลุเป้าหมายนะคะ หมอโบจะพาไปเข้าไปสู่ในเรื่องของ Heart จักระ จักระที่ 4 คืออะไรนะคะ พลังงานสีเขียว Heart จักระ ต้องบอกว่าจักระนี้เป็นศาสตร์ของโยคะนะคะ ถ้าใครที่ศึกษาเกี่ยวกับโยคะมาก็จะรู้ดี นะ จักระที่ 4 นะคะ เป็นอนาหตะนะคะ ธาตุลม ตามทางกายภาพเขาจะอยู่ตรงกลางทรวงอกนะคะ กลางหัวใจอ่ะ หรือว่าเป็นจักระหัวใจนั่นเอง เขาจะควบคุมการทำงานของหัวใจ แล้วก็การไหลเวียนของโลหิต แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานที่มีหน้าที่รับพลังงานจักรวาลทำให้เราเป็นคนที่มีความเมตตาสูง แล้วก็ยอมรับทั้งความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็เข้ากับผู้อื่นได้ดีนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของจักระที่4นะ ถ้าคุณอยากจะเช็คว่ามันสมดุลไหมหรือว่าสัญญาณใดที่เราคิดว่าเอ๊ะจักระที่4ของเราบกพร่องวิธีตรวจสอบหรือว่าสิ่งที่สังเกตหรือว่า เขาเรียกสัญญาณที่บอกว่าโอเคจักระที่4ของคุณมีปัญหาคุณลองเช็คดูนะคะ1คุณจะมีอาการปวดหลังส่วนบนนะคะเจ็บหน้าอกบ่อยอ่ะเจ็บหน้าอกบ่อยๆหรือไหล่ตึงบ้างแล้วก็ ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกจากผู้อื่น ได้แล้วก็รวมไปถึงไม่สามารถรักแล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้ ไม่รักตนเองและมักจะรู้สึกไม่ดีกับตนเอง และคิดว่าไม่มีใครรักเราหรือ เจ็บปวด มีความเจ็บปวดที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา5เหรียญนี้ถูกทิ้งมาใช่ไหมเนี่ย ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะที่ใครเคยทำอะไรกับคุณไว้เนี่ย อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ โอเค อาจจะมีความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่มาผ่านมาแล้วก็ยังเก็บเอาไว้ในใจอ่ะจนทำให้เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองจากความรักหรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะเป็น คนที่แบบ ในอนาคตคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวห่างไกลจากสังคมก็ได้ นะคะถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับจักระนี้แล้ววิธีแก้ไขทำไงอะคะวิธีแก้ไขนะคะ บางท่านก็จะเป็นสายปฏิบัติจ๋าบางท่านก็ไม่แบบนั่นแต่ก็รู้ส่วนที่เราทำได้แล้วกันนะคะ การแก้ไข คนเราส่วนมากมักจะไม่รู้ตัวว่าการหายใจของเรานั้นนะมักจะ หายใจสั้นไม่ลึกเมื่อรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าตัวเองเป็นคนที่หายใจแบบหายใจสั้นหรือว่า หายใจไม่เต็มอิ่มอ่ะให้รีบหายใจให้เต็มปอดอยู่เสมอฝึกหายใจให้เต็มปอดลึกๆนะคะให้เป็นนิสัย นะ อันที่สองฝึกให้ตัวเองคิดกับผู้อื่นในทางบวก หรือให้ความเมตตาต่อทุกชีวิต รวมถึงรักตัวเองให้เป็นด้วยนะคะข้อ3ออกกำลังกายโดย ออกกำลังกายโดยยืดอกแล้วก็ไหล่หลังแขนข้อมือฝึก ประมาณว่า ให้ยืดอกนะหรือว่าออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ที่มันมีส่วนทำให้ มีส่วนที่จะไปบริหารเกี่ยวกับ อก ไหล่หลังแขนข้อมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝึกการหายใจนะคะแบบ ปราณายามะในแบบที่เหมาะสมหรืออะไรก็ได้ที่คุณถนัดนะเกี่ยวกับการฝึกหายใจนั่งสมาธิจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเมื่อมีโอกาสก็ทำก็ถ้าทำได้ก็จะดีนะคะถ้าคุณเปิดจากการนี้แล้วนะคะหรือคุณรู้สึกเอ๊ะมันเปิดแล้วล่ะมันจะมีแบบนี้มันจะเป็นหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ เป็นผู้ให้และผู้รับ ในเรื่องของความรักได้ง่ายโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เรารักแบบชู้สาวหรือแบบแฟนก็ได้นะคะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขไม่คิดมากไม่คิดน้อยไม่หน่อยไม่ระแวงนะแล้วก็ คุณกล้าที่จะรู้สึกชื่นชมผู้อื่นเห็นคุณค่าของผู้อื่น กับผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณก็ตามแต่คุณเฮ้ยเห็นแล้วก็แบบคิด positive กับเขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณจะไม่เสียใจกับความรู้สึกดีๆที่เคยให้กับเขาเหล่านั้น คุณจะเป็นคนที่รักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะนี่คือเป็นข้อดีถ้าจักระที่4ของคุณถูกเปิดนะคะหรือทำความสะอาดเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะดังนั้นฝากไว้ถ้าเรามีอาการแบบนี้หรือว่าอยากที่จะศึกษาเกี่ยวกับจักระนี้นะคะมันจะทำให้สิ่งที่เราความหวังโดยเฉพาะความรักอย่าลืมนะเขาเป็น heart จักระในเรื่องของความรักนะคะจะมีคนเข้ามา อย่างที่บอกนะคะเรียนรู้ที่จะทำตรงนี้กล้าที่จะรักตัวเองกล้าที่จะเปิดใจรักคนอื่นด้วยนะคะ โอเคนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เดี๋ยวขอดูไพ่ความรักทำไมนานจังเลยอะวันเสาร์ ขอเปิดไพ่ความรัก3ใบให้ชาววันเสาร์นะ Relieve your ex โอเค บางคนยังมีวนเวียนกลับมาอยู่บางคนยังไม่ขาดกับคนรักเก่าที่ on on off off อยู่นะคะเนี่ยมีคนรักเก่าคุณติดตามมานะคะตั้งแต่ปี63นะคะคุณจะต้องปลดปล่อยเขาถ้าคุณอยากจะเจอคนรักครั้งใหม่นะคะ เคลียร์ energy ของคนเก่าๆที่เคยทำร้ายเราหรือ energy ของรักซ้อนรักสามเศร้านะ Express your love เป็นช่วงเวลาที่ romantic time มากๆนะคะในเรื่องของความรักที่จะเดินต่อไปข้างหน้าพัฒนาความสัมพันธ์บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะหรือเป็นความรักที่ดีมากอะนะคะถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหานะความรักถ้าคุณพบรักในปีนี้จะเป็นความรักที่ดีมาก ว้าย soulmate ค่ะ soulmate ดีใจด้วย ใครที่เราคบในปี64นะคะ อาจจะเป็นคนที่กำลังจะเข้ามาก็ได้เขาอาจจะเป็นปี คุณอาจจะได้เจอ soulmate นะคะหรือคนคบมานานแล้วเป็นช่วงที่ express your love คุณจะมีความโรแมนติกนะคะคุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ใช่เขาคนนี้เป็น soulmate ของคุณนะคะโดยเฉพาะถ้าคุณจะเจอในปี64คนคนนี้จะเป็น soulmate ของคุณนะคะ คือตามหากันเจอนะดวงจิตหนึ่งดวงแตกออกเป็นสองเสียงแล้วเขามาตามหากันเจอมี soul contact ซึ่งกันและกันน่ะ โอ้ยเลิศจังเลยอะค่ะ เลิศจังเลยอะค่ะ <laughs> โอเคเขาคนนี้นะคะหนึ่ง อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำโอเคแหละเป็นชาวธาตุน้ำแล้วก็เมษนะคะมีความเป็นเมษธาตุน้ำแล้วก็มังกร โอเค ยังไงก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับชาววันเสาร์ทุกคนทุกคนเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณความสำเร็จ นะคะที่ฉันได้รับแล้วจากจักรวาลขอบคุณจักรวาลกับความสำเร็จที่ฉันได้รับแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ เขียนอย่างนี้หัดเขียนอย่างนี้หัดพิมพ์อย่างนี้หัด การพิมพ์มันทำให้เราตอกย้ำลงไปในพิมพ์เขียวของเราแล้วหัดพูดอย่างนี้กับตัวเองทุกๆวันมันจะดีมากกับการ manifest เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณเนี่ยนะ เอาล่ะยังไงก็ขอให้ชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะจงโชคดีประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยตลอดทั้งปี64นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบด้วยนะคะกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist นะคะรักคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ